อ่า วันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ผมร้อนแล้วผมขอถอดแป๊บนึง วันนี้ต้องบอกว่ามีของอยากมาให้ด้วย คือตอนที่ Solo Asia ทัวร์ นะครับเรามีการแจกของกันด้วยนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าหาจังหวะไม่ได้นะครับเลยคิดว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ขอแจกหน่อยดีกว่านะครับขอของหน่อยครับ อะไรนะ ก็ของไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ เป็นพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากเอามาแบ่งแจกๆกับทุกๆคนได้ไหม ซึ่ง ต้องอาจจะต้องขออนุญาตโยนบ้างระวังหัวด้วยนะครับ ได้ไหม โอเคครับ อย่าอย่าอย่าชูมือกันจนไปตบหัวเพื่อนข้างๆไม่เอานะครับเรารักกันนะครับมาครับ
ไม่แล้วหนูเพิ่งมาจากตรงนั้นไง ร้องไห้ได้ไหม
ขออนุญาตโยนบ้างนะครับผมเพราะว่าอยากให้มันทั่วถึงนะครับ ขอไปฝั่งนู้นบ้างได้ไหมครับ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ไอ้ฝั่งนี้บ้างเดี๋ยวเขาน้อยใจ ข้างหลังยังไงอ่ะ นี่ไงเราซื้อบัตรอย่างนี้ไง <laughs> หยอกหยอก เอาครับขอโทษนะ ขอโทษครับโม่แล้วสิ ไม่เป็นไรครับเอาตะกร้าไหมฮะเอาไหมฮะ เขาเขาเขาทำงานเขาครับ <laughs> มาครับถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะ เริ่มต้น จริงๆทุกๆคนไม่ต้องประจำที่แล้วก็ได้นะครับสามารถลุกขึ้นยืนสนุก